สวัสดีค่ะ ภัทรวรรณนะคะ นกกระจิบ BN09 นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้ รับ เลือก เข้ามาในโครงการนะคะ ฝ้าท้าปลิวค่ะ ก็ตอนนี้ได้รับ ของแล้วนะคะ ได้รับของแล้ว ปัญหาของนกก็คือนกกระจิบก็คือจะมีฝ้านะคะ คือ ตรงช่วงโหนกแก้มนะคะ ช่วงที่อยู่ต่างจังหวัด จะเจอ แดดแรงมาก ทำให้เกิดฝ้านะคะ เปิดมาก็จะมีเนี่ยค่ะ โค้ดนะคะที่ นำโชคได้ นำโชค ซึมได้ไวค่ะ เนื้อนุ่มเนาะ ก็ จะเป็นยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ BN09 นะคะ นกกระจิบภัทรวรรณ เที่ยงศรีค่ะ